สองถ้วยครับสองถ้วย 480 บาทครับปลาหมึกตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยสองตัวครับแต่ในป้ายเขียนว่า100กับ50แต่ไม่รู้ว่าราคามันออกมาอย่างนี้ได้ยังไง480สองถ้วย ที่นี่เชียงคานครับ ตกใจนะครับแต่ก็บ่เถียงครับซื้อมาเราไม่ได้ประจานร้านแต่ นี่ครับส่ำเห็นแล้วพี่น้องเอ้า เสียอารมณ์เนาะจักสิว่าจั่งใด อุ๊ย500ส่ำ500เดะนี่ซื้อไสได้ครับนี่ กินข้าวอยู่อั่นร้านข้าวต้มยังบ่ได้เบิดหลายปานนี้ครับนี่ สองชิ้นครับ สองชิ้นครับ
บ่เกี่ยวเด้อตัวนี้
นี่ๆมีส่ำนี้
ตัวนี้ 100 <laughs> เป็นยัง
อันนี้100ก็ยังบ่น่าเกลียด
อันนี้101 ปกติ
อันนี้บ่น่าเกลียดครับ อันนี้แหมข้อยเงิดถ้วยเท่าใดนะ
ฮะ
300 300กับ180บ่
ไหน มัน480อ่ะ
สองอันนี้480เงิดครับ ปลาหมึกสามไม้ครับ
400
บ่รู้ว่าคิดจากอิหยังครับผมก็เห็นเขียน100กับ50ก็บ่เข้าใจครับเอ้าที่นี่เชียงคานครับ
ไม่เอาใหม่
โอ้ยกูปวดแขน ทำไมไม่ทำเหมือนเขาอ่ะ
เอาขึ้นแบบนี้ อุ้ยมองให้เอาขึ้นอีกในขยับหมุนหมุนหมุนเออ ขึ้นไหนนึงขึ้นไหนขึ้น ตรงตรงดิ
โอ้ แขนกูเนี่ยมันปวด
อืม มึงฮักเมียแรงเนาะเบิ่งโอ๊ย เบิ่ง
มึงจะเอาลงทำไมล่ะ
เอ๊ะกูปวดแขนเนาะ
<laughs> กูกำลังจะได้เลยอะ
คุณมึงไปนำเที่ยวเรื่อยลอยอังคารเห็นไหม ลอยกูลอยอังคาร
<laughs>
ดูท่า สั่นเป็นอันนี้
อื้อ ก็ขาใหญ่มึงสิให้ถ่ายจั่งใดให้ขามันน้อย
เอาแต่หน้าเฉยๆก็ถ่ายไปดิ
อืมเอาอ้ายเอาแฟลชให้เอา
เขา
มันคือลิงเหรอวะ มันบอกคนไปหมด
ไอโดม
<chuckles> มันบอกหมดเฮ้ย
อีหยังมันบอก
อืม รู้จักไหมมันโอกโลกน่ะมึงรู้จักไหมโอกโลกอะ
เจ๊ว่าดีอ่ะมึงจำ
อืมเจ๊หวัดดี หวัดดีบักเกิมันเว้าพื้นว่าหวัดดี อืม
โอ้คือสีกระโดดดี
อืม <chuckles> ครั้งแรกที่อาจารย์แต่งตัวดีครับ เหลือแต่กางเกงยีนส์เนี่ยมึงใส่กางเกงยีนส์กูไปเบิ่งจักเที่ยนะเกิด
เขาซื้อมาให้ข่อยหลายอยู่ตัว
กางเกงยีนพอมันซื้อมาให้บักหลายนึงมันก็บ่เคยใส่
นะ มึงใส่แหน่จักเที่ย
เขาซื้อมามื้อเด็ก มายามใดก็ซื้อกางเกงยีนมาให้ข่อยปานข่อยใส่ข่อยแต่ว่าข่อยบ่ใส่ก็ยังซื้อมา
กูสิได้คลิปคือสิได้ล้านวิวดอกมึงใส่กางเกงยีนส์ได้
ข่อยสิลอยไทยผู้เดียว
<laughs> เออบังคับมันใส่บักเก้อหมด
แล้วก็รองเท้าแหมพอมันเอามาที่แม่บักหลาย
อืม พ่อก็รักลูกรักลูกลูกก็ลวงลวง ริมโขงริมโขง ที่นี่เชียงเคินเชียงเคินเชียงเคิน จักทุ่มแล้ววะ
2 ทุ่ม
2 ทุ่มครึ่ง
เอ้าบ่ทันดึกตั่วนี้ ว่ามันดึกแรง
อยากจะมีมนต์เหมือนดังแคน
อั่น คนนะครับมานี่น่ะ บ่ได้มาเที่ยวดอกครับมาถ่ายรูป ข้อยย่างเบิ่งจนทั่วล่ะ เขาบ่ได้ว่าอยากมาเบิ่งบรรยากาศดอก
หมู่ร้านขายของก็บ่ได้ขายปานใด
มาถ่ายรูป กับข้าวกับหยังก็ถือว่า แพงอยู่พี่น้อง <chuckles>
แพงก็บ่ค่อยแซ่บปานใด
อืมธรรมดา
อันนี้ TikTok ใครโอ้ไม่ใช่ TikTok
เจ๊
ที่พักก็ อู้ บ่ต้องสืบเลยครับแพง ที่พักแพงแรง
2,000เลยตี
บ่อยากแพงกันนี่แหล้วสาดปูละผืนละผืนก็นอนห่มผ้าอยู่
2,000 อืม เนาะกางเต็นท์นอนนี่ว่าได้ฟีลกว่าเดะเนาะ
นี่ในศาลา ตื่นมาพ้อน้ำโขงพอดีอ้าย
นี่รถ
ภาษาคืนละพันอาบลงไปอาบน้ำอยู่
ตอนแรกว่าจะซื้อข้าวไข่เจียวมากินนะเนี่ย
อืม
ให้เกียรติบรรยากาศ
ให้เกียรติบรรยากาศ ก็เลยได้หมูปิ้งข้าวเหนียว
ก็เลยได้หมูปิ้งข้าวเหนียวมาแทน
อืม ว่าซั้น
แนวขายดีแม่นอันนั้น
อิหยัง
ปิ้งกะปูเขาซื้อมา
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปจั่งซี้
อืม
เดี๋ยวจะไปซื้อมาถ่ายมั้งเนี่ย
ปิ้ง ปิ้ง
อันบ่อันกะปูกูงึดเสียบกุ้งขี้ฝอยแหมเสียบกุ้งขี้ฝอยใส่ไม้แหมกูงึดอย่างแรงเลยไม้มันสิใหญ่กว่ากุ้งอะแหม กูงึดคนเสียบ
ปิ้งกะปูเอาเสียบบัดนี้ก็บักหอยเชอรี่ซอย
เออ เสียบ
ถ่ายรูปขายดีของเขา
ตาย
<coughs> จักกินบ่กินก็คือ จักโตเอง20 บาท
อืมขายได้ เขาบ่ได้เอาไปกินเดะ
มึงสิไปซื้อมาหยังไปขุดคราวเดียวเท่านั้นล่ะกะปู
ซื้อมาถ่ายรูปเฉย
เดี๋ยวไปถ่ายอยู่บ้านเราก็ได้
อืมเอามาเซลฟี อืม มึงอะกลับบ้านมึงก็ไปเสียบ
เอาสามไม้เลย
มึงก็บอกว่า อั่นอารมณ์ค้างที่เชียงคานว่าซั้น <chuckles> ไปก่นกะปูเนาะ
กุ้งฝอย กับปูห้องคือสิตัวใหญ่กว่าอยู่ดอก
อืมบ่กะปูส่ำลูกกะปูนี่เว้ย
เขาคัดเอาแต่ไซส์รุ่นเนี่ยส่ำมือนี่เนาะ
อืม
ดักแด้เสียบดักแด้
อืม
มีพอ10ตอน
ดักแด้ก็มีเนาะ
อือ20 บาทสู้ซื้อเป็นถ้วยบ่ได้ดอก
มื้อนี้เราก็ได้ไข่ปิ้งมากินครับ เก้อเลยผู้ละเอาหน่วยเร็ว อีกผู้ละหน่วยเสียดายของ เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาเอาอ้ายอุตส่าห์ให้แสงแล้วเด้อหมดยัง
ใช่เหรอพ่อ
ฮะ
ข้าบ่มันดีเลย
หือกาก
ได้จักอันบ่ โอ้เดี๋ยวเราไปยิงให้เบิ่ง
ก็เรื่องนี้ว่ะ
เล่นเล่งถือเราอะพอมันยิ่งไปกระสุนมันลอยออก
อื้อหือกากเขาเอิ้นกาก
ปืนแม่งพอ
เบิดยังเหาะใคร
อืม
ปืนมันหัวแม่งกระสุนยิงถึงมือกันเลย
<chuckles>
ปืนมันหัวโป้งออกใส่มือ
กินเลยกินเลย
ห้องน้ำบ่
บักเคนมึงกินไข่บ่นี่
ปะเรื่องในห้องน้ำ เอาไหม
ลงไปเยี่ยวนั่นอยู่หญ้าน่ะลงไป นั่นหน้าต้นไม้น่ะแหม
โอ้ยพญานาคเด้อ
ย่างลงไป อยู่หน้าต้นไม้เลย
มึงเห็นปลาอุ้ยมึงบ่ล่ะ
บ่ทันเห็นอยู่
เลี้ยงในพี่ยักษ์เกอร์
แม่โทรมาหยังอีก
มันลงบ่ได้มันสั้นเลยนะ
มันก็เต้นนี่แม่หมดไปเฮ็ดหน้าเอ้อๆใส่โทรศัพท์นี่ TikTok เป็นบ้ามันใครดังบ่เนาะ ก็
ไปทางไหนอ่ะ
เหี่ยวยัง
หนาวอ่ะ
นั่นแหมอยู่หน้าพุ่มไม้นั่นแหม
เดี๋ยวคนเห็น
ก็หันหน้าไปพู้นโอ้
โหล
อืม
อยู่นี่ล่ะมองข้างหลังกินกันอยู่ค่ะ มาแต่โดนแล้ว
กินอิ่มบ่เนี่ยเขาเอาช้อนตักเอานี่เห็นบ่ช้อนนี่นี่เอาช้อน
ไปรถเลยเป็นบอ โอเคโอเค
เราบ่บอก
หึ เอา
ไป
อิหยัง
ไปรถ เดี๋ยวมาเดี๋ยวของมา
บักบ่ส่วนบักเด็กมันแม่นไม่ชวนเลยบักเจ้าของฝุ่นตกฮอดเที่ยงใหม่พุ่น
เอ้าแม่ด้วย
อืมบักลวง
อืม
เก็บขยะไปถิ้มเร็ว เราต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วเขาจะด่าหัวเอา
น้ำหมด
ถ้าสมมติเราไปแล้วเราทิ้งไว้นี่คือแกดำเลยนะ
อืม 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 ซุ่ม เก็บขยะให้เบิด
ขึ้นสอง
เก็บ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  อย่าให้มันสกปรกหม้องเรากิน
ฝุ่นอยู่ฝุ่นก็มี
ต้องรักษาความสะอาด
เก็บเอาไข่มึงน่ะหมดนั่นมึงบอกไว้
อืม
อันนี้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฝนตกมาแล้วมันก็ไป
เพราะยิ่งอะค่ะ มันต้องคนแขนยาวๆไกลๆอะได้
โอ๊ย
มาสิพาไปยิงมามึงบ่เซียนมึงบ่
ก็สิยิงโกงมันมันก็ปืนดึกเอาโลด
เฮ้
อือ โอ๊ยกลับแล้วครับกลับที่พักแล้ว ที่พักพักแถวนี้บ่ได้ครับแพงเต็มแล้ว